เขาโหยหาคุณเหลือเกิน เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย 7ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 9ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ 9ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 2ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุไฟคนธาตุดินนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ มีความจริงใจ เป็นคนที่ค่อยเป็นค่อยไป มองโลกในแง่ดี มีความสุขกับตัวเอง เป็นคนที่รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคม ไม่ชอบการอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนขี้เหงาด้วยนะคะ เวลาจะตัดสินใจทำอะไรพลังงานของคุณ ไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจตามลำพัง จะคิดมาก จะคิดเยอะ จะตัดสินใจไม่ได้ คุณจะต้องเหมือนกับมีที่ปรึกษาหาที่ปรึกษา แล้วคนที่คุณไว้ใจวางใจ จะมีสำคัญอยู่ไม่กี่คนนั่นเองนะคะ ที่คุณสามารถไว้ใจวางใจที่จะปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็เชื่อในคำแนะนำของเขา แม้จะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรตามลำพังนะคะ จะต้องปรึกษาคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว แต่คุณเป็นคนที่ มีความหวังในตัวเองเสมอ แม้ว่าสิ่งที่คุณเชื่อ คุณเลือกจะเชื่อ จะมีผิดหวังบ้าง จะไม่สมหวังบ้างนะคะ จะเสียใจบ้าง แต่คุณเป็นคนที่ให้โอกาสตัวเองเสมอ ไม่เคยปิดโอกาสตัวเองเลยนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่โหยหาคุณเหลือเกินเขาคือใครนะคะ ใครที่โหยหาคุณเหลือเกินนะคะ ขอไพ่บอกที คนที่โหยหาคุณเหลือเกินเขาคือใคร The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 7ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 10 ดาบ พลังงานของคนธาตุลม Temperance พลังงานของคนราศีธนู 2เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนใจร้อนด่วนตัดสินใจ ตัดสินใจไปแล้วชอบเสียใจ หรือว่ารู้สึกผิดทีหลังนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความอดทน มีความตั้งใจ มีความขยัน ค่อยเป็นค่อยไป บางเรื่องราวก็คิดแล้วคิดอีก คิดเยอะละเอียดรอบคอบ แต่บางเรื่องราวที่จะหุนหันพลันแล่นตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีทันใดก็มีเหมือนกันนะคะ อาจจะสองขั้วสองบุคลิกก็ได้เนาะ ตอนนี้นะคะเขาเจ็บปวดเสียใจจมอยู่กับความผิดหวังความเสียใจ แม้จะคิดเยอะคิดมาก คิดวนไปวนมาก่อนที่จะตัดสินใจทำบางเรื่องราว แต่ก็กลายเป็นตัดสินใจผิด เลือกทางผิด แล้วตอนนี้ก็จมอยู่กับความเสียใจแล้ว ก็เหมือนกับอยากจะแก้ไข อยากจะปรับปรุง อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง หากว่าคนที่คุณเคยคบเคยคุยนะคะ เลิกลาจากกันมีปัญหามีประเด็นจากกันแล้วตอนนี้ ตัวคุณเองนะคะ ก็เหมือนลังเลนะคะ มีตัวเลือกเข้ามามากกว่า1คน มีทั้งคนเก่าที่เป็นเขา แล้วก็มีคนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะ มีพลังงานของตัวเลือกทางเลือกความลังเลตัดสินใจไม่ได้นะคะ คนนี้ก็มีดีอีกแบบ อีกคนก็มีดีอีกแบบ แล้วก็มีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป แต่พลังงานของคุณหากว่านิ่งๆ คิดดีๆ ตัดสินใจดีๆ ถามใจตัวเองดีๆ จะมีอยู่แค่คนเดียว ที่ชัดเจนในหัวใจของคุณ แล้วก็เหมือนกับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นเอง แม้คุณจะมี ตัวเลือกอื่น ทางเลือกอื่น หากว่าคุณไม่ได้มีใคร คุณมีเขาแค่ในใจเพียงคนเดียว แต่ข้อดีข้อเสียของเขาก็ทำให้คุณรู้สึกลังเล แต่ถ้าหากว่าถามใจตัวเองลึกๆแล้ว ก็ยังเหมือนว่าเขายังคงสำคัญอยู่นั่นเอง แม้ฉาบฉวยจะรู้สึกว่าลังเลตัดสินใจไม่ได้นะคะ มีตัวเลือกอื่นทางเลือกอื่น เข้ามารบกวนความรู้สึก แต่ถ้าได้นิ่งแล้วก็คิดทบทวนดีๆ คุณจะรู้ว่ามีแค่คนเดียวที่สำคัญโดดเด่นออกมามากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมคนคนนี้นะคะ ถึงโหยหาคุณที่สุดนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงโหยหาคุณที่สุดหรือว่าโหยหาคุณเหลือเกิน เพราะอะไรนะคะ ทำไมคนที่มีปัญหามีประเด็นเลิกลาจากกันไปนะคะ หรือว่ามีความเจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้น หรือทำให้คุณลังเลอยู่ในตอนนี้นะคะ คนที่รบกวนหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ ที่เขาโหยหาคุณเหลือเกินนะคะ คิงถือดาบนะคะ เหตุผลในความโหยหาของเขาก็คืออยากพูดอยากคุยอยากแก้ไขปัญหา คิดถึงเรื่องราวในอดีตรอยยิ้มเสียงหัวเราะการใช้เวลาร่วมกันนะคะ อยากพบอยากเจออยากเห็นหน้านะคะ อยากพูดอยากคุย ตามมองตามส่องนะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงในตอนนี้ส่องคุณทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ อยากอัปเดตเรื่องราวของคุณมากๆ 3ถ้วยบางทีก็อาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ความทรงจำดีๆที่ลืมไม่ได้ หรือบางทีหากว่าคุณทั้งคู่ มีใครที่รู้จักเหมือนกันเลยนะคะ คุณทั้งคู่รู้จักเป็นตัวกลาง เป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ตาม คนคนนี้สืบเสาะแสวงหาข้อมูลหรือว่าอัปเดตเรื่องราวของคุณผ่านคนรู้จักผ่านคนใกล้ตัวนะคะ แก้ไข ติดต่อเดินทางมาหา take action นะคะ นอกจากจะคิดถึงมากๆแล้วโหยหามากๆแล้วนะคะ เร็วๆนี้น่าจะทนไม่ไหวนะคะ น่าจะมีการติดต่อมาฝากคำพูดผ่านคนใกล้ตัว คนที่คุณทั้งคู่รู้จัก บางทีอาจจะมีการมือลั่นนะคะ แอบกด ถูกใจ หรือว่าแอบส่องสตอรี่อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ จริงๆก็ไม่ได้เชิงว่าลั่น แต่ทำเหมือนไม่ตั้งใจ แต่ให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังไม่ไปไหน เขายังคงวนๆเวียนๆอยู่ใกล้ๆคุณอยู่นั่นเองนะคะ หวั่นไหว เซนซิทีฟ คิดมาก คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาอยู่นั่นเองนะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์จิตใต้สำนึกของเขาบอกเขาว่า เขาลืมคุณไม่ได้ เขาตัดใจจากคุณไม่ลงนั่นเองนะคะ มีปัญหามีประเด็นกับใคร ใครที่รบกวนหัวใจของคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ แม้คุณจะเปิดโอกาสให้ใครคนอื่นได้พบเจอใครคนอื่น แต่คุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ เขาก็ยังคงเป็นเหมือนอีกหนึ่ง choice ที่เข้ามาให้คุณได้เปรียบเทียบกับคนใหม่ในใจของคุณอยู่ดี แม้ว่าคนที่สำคัญที่สุดจะเป็นเขาหรือเปล่า แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณก็ยังลืมเขาไม่ลง หรือว่าการเปรียบเทียบทุกครั้งของคนที่เข้ามาใหม่ ตัวเขาคนเดิมก็ยังได้รับการเปรียบเทียบหรือว่าเป็นคู่เปรียบอยู่นั่นเองนะคะ คนที่คิดถึงคุณจนสุดหัวใจโหยหาคุณมากๆในตอนนี้ก็เป็นเขานั่นเองนะคะ นอกจากจะโหยหาจะคิดถึงตามมองตามส่องแล้วนะคะ เร็วๆนี้คุณน่าจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างจากเขา การติดต่อจากเขา ข้อความจากเขา หรือเขาอาจจะส่งข้อความบางอย่าง คำพูดบางอย่าง ผ่านคนใกล้ตัว คนรอบตัว มาถึงคุณก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อความนั้นจะเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับความห่วงหา ความคิดถึง ความเป็นห่วงเป็นใย การตัดใจไม่ได้ การอยากกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ